พามาเบิ่งพ่อใหญ่ขุดจิหล่อเด้อพี่น้องเอ้ย ขุดจีโป่ม ขุดจิหล่อ ได้จักโตแล้วพ่อใหญ่
ได้ นี่
ได้พอป่นแล้วบ่พ่อใหญ่เอ้ย
ฮะ
ได้พอป่นแล้วบ่
พอแล้วบ่
ได้จักโตนี่นะ
โอ้ย บ่ได้นับเลย
โอ้ย
บ้า นับ
ได้ 20-30 โตแล้วพ่อใหญ่เอ้ย พอป่นแล้วได้นี่นะ น้อยเอาเมื่อได้มันค่ำละ ค่ำแล้ว
โอ้ บ่ได้จักโต
มีท่านได้แนวกิน พอป่นแล้วนะพ่อใหญ่ ซ่ำนี้กะ
เนี่ย มีปูกัน นั่น เห็นไหม บ้านเป็นโหที่เก็บตายเลย
สิเลย โอ้ ตัวแม่หรือตัวผู้
แน่ มาแล้ว
แน่ ไปแล้ว แน่ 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 โอ้ย ไปแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
โอ้ เป็นครับ
เห็นแล้วบ่ โอ้ หางแพงมันละ
บ้า
โอ้ย จักแล้วเนาะ นึกว่ามันหนีไป
ผู้หนึ่งขุดเหมย แต่ผู้หนึ่งปล่อยไป
โอ้ย เมื่อยอยู่บ่ ขุดจิหล่อ